าใจกับพวกเรานะครับ ประเด็นที่อาจารย์อยากจะเพิ่มเติมให้กับพวกเรานะครับ ในกระบวนการ ทำงานวิจัยทางด้านหลักสูตรและการสอน แล้วก็ การออกแบบการวิจัยนะครับ เรื่องที่กนกวรรณได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ ค่อนข้างจะสอดคล้องกับเรื่องดังกล่าวนะครับ แล้วก็ เราจะเห็นว่า ในกระบวนการออกแบบการเรียนการสอนเนี่ยนะครับ ที่ไปเกี่ยวข้องกับบทที่สามคือกระบวนการทำงานวิจัยนะครับ งานวิจัยของสาขาเรามันจะมี หลักๆอยู่สองประเภทเนาะ ก็คือประเภทที่หนึ่งก็คืองานวิจัยประเภทเชิงทดลอง เชิงทดลองเมื่อสักครู่นี้กนกวรรณคือเชิงทดลอง เชิงทดลองก็หมายถึงว่า เราเนี่ยเราเนี่ยอยู่ในลักษณะที่มีประชากรมีกลุ่มตัวอย่าง และเราอยากทดลองดูว่าการสอนด้วยวิธีสอนใหม่ๆของเราอย่างกรณีของกนกวรรณคือเราจะลองสอนโดยวิธีการของเดวี่ แล้วก็ไปสอดแทรกคุณธรรม เลยจะไปทดลองดูกับกับนักเรียนอะไรครับ ห้องใดห้องหนึ่ง แล้วก็หวังผลว่ามันจะสามารถที่จะ implement หรือนำเอาไปใช้กับห้องเรียนอื่นได้ ก็คือประชากรของเรา อันนี้คือวิธีวิจัยที่เรียกว่าวิธีการออกแบบวิจัยแบบเชิงทดลอง ส่วนกรณีแบบอื่น เช่นทำ action research นะครับ อ่าก็คือทำเป็นวงจรการปฏิบัติการ อันนี้ นี่ยังไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของ PowerPoint ตัวนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ เมื่อสักครู่นี้นะครับ อาจารย์เรียกตัว PowerPoint นี้ว่าความสัมพันธ์ของประชากร ตัวอย่างและก็เครื่องมือ เราลองมาดูซิว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะเราเห็นว่าอันนี้คือกรณีตัวอย่างนะครับ ถ้าเราดูตรง ตรง รูปวงกลมเนี่ยนะครับ แผนภาพวงกลมเราจะเห็นว่าอาจารย์ลองสมมุติให้เห็นว่านี่คือประชากร มีห้อง A ห้อง B ห้อง C แล้วก็ห้อง D ดูให้ดีนะครับ ทั้งสี่ห้องนี้เพื่อให้มันสมจริงที่สุดก็เลย ลอง simulate มันให้เป็นเป็นจำนวนคนที่ไม่เท่ากันดู อย่างเช่นห้อง A สามสิบแปด คน ห้อง B สามสิบห้า คน ห้อง C สามสิบสอง และห้อง D สามสิบห้า ถ้าเรารวมทั้งหมดเนี้ยเราเรียกว่าประชากร นับรวมกันก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบ คน นะ คำว่าประชากรในความหมายมันก็คืออ่านะครับ นักเรียนแต่ละอะไรครับ แต่ละห้องเนี่ย มีลักษณะไม่แตกต่างกัน เช่น อย่างเมื่อสักครู่ของกนกวรรณที่สอนวิชาดนตรีเนี่ย เราจะเห็นว่าเด็กทั้งห้าห้อง แต่ในครั้งนี้มีสี่ห้องเนาะ ก็มีความสามารถในการเป่าขลุ่ยไม่แตกต่างกัน เด็กอยู่เป็นห้องอยู่เป็นห้อง เมื่ออยู่เป็นห้องอย่างนี้เราเรียกว่าคลัสเตอร์เนาะ เป็นคลัสเตอร์ ครั้นเราจะหยิบมาหนึ่งคลัสเตอร์ วิธีแบบนี้จึงเรียกว่า cluster random sampling นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเนี่ยเราจะหยิบมาแค่ สามสิบ คน โดยเป็นนักเรียนคนไหนก็ได้เนี่ย วิธีแบบนั้นเราเรียกว่า simple random sampling ซึ่งมันจะทำได้ยาก เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราหยิบมาเด็กปรากฏว่าเด็กไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันเนี่ย ก็ก็ก็จะทำให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนปกติเนี่ยมีปัญหานะครับ ดังนั้นเราเราจะเห็นว่าเด็กอยู่เป็นห้องทั้งหมดกี่ห้องครับ ในตัวอย่างครั้งนี้ก็คือ สี่ ห้อง หยิบมาหนึ่งห้องวิธีการสุ่ม เราเรียกวิธีแบบนี้เรียกว่า cluster random sampling ทีนี้เรามาดูเคสเคสนี้ครับ ปกติเวลาเราทำวิจัยเนี่ย เวลาเราทำวิจัยเนาะนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการสร้างเครื่องมือ อาจารย์ก็สมมุติเหตุการณ์ต่อไปว่าเครื่องมือที่ผู้วิจัยสร้างเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ย เราก็จะสร้าง lesson plan หรือแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเราก็จะสร้างไว้กี่แผนก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่เราจะทำวิจัยนะฮะ แบบทดสอบอย่างเมื่อสักครู่เนี้ยที่อาจารย์ปรับให้กนกวรรณก็คือสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะเป็นแบบสอบถามหรือแบบประเมินก็ได้นะฮะ แสดงว่านักวิจัยมีเครื่องมือกี่ชนิดครับที่เห็นเนี่ยนะครับ กี่ประเภทครับ หนึ่ง สอง สาม กี่ประเภทนะครับ
สามประเภท
สามประเภท ถูกไหมฮะ นั้นเวลาเราสร้างเครื่องมือขึ้นมาเนี่ย ในกระบวนการวิจัยเราก็นำเครื่องมือไปผ่านกระบวนการหาคุณภาพของเครื่องมือ ปกติเนี่ยจะหาคุณภาพมันก็จะหาให้สอดคล้องกับลักษณะของเครื่องมือ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าแผนเนี่ยนะฮะ มันก็ต้องไปผ่านผู้เชี่ยวชาญ ปกติการดูการพิจารณาแผนของผู้เชี่ยวชาญ เราก็จะนิยมให้ผู้เชี่ยวชาญดูความอะไรครับ ความเหมาะสม คำว่าความเหมาะสมก็คืออะไรครับ ก็คือการดูว่าแผนนั้นเนี่ยมันเหมาะสมมากหรือน้อยแค่ไหน เช่น ความเหมาะสมก็นิยมใช้แบบประเมินความเหมาะสมที่เราเรียกว่า rating scale ครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เช่นแผนนี้อะไรครับ วัตถุประสงค์ชัดเจนไหม ห้า กิจกรรมเหมาะสมไหม สี่ เหล่านี้เป็นต้น อันนี้ก็คือการพิจารณาความเหมาะสม ทีนี้เรามาดูแผนก่อนนะครับ ดังนั้นเวลาเราเวลาเราอะไรครับ เวลาเราให้ผู้เชี่ยวชาญดูแผน ท่านก็จะดูความเหมาะสม จากนั้นเราก็จะอะไรครับ ปรับปรุงแผน ถูกไหมฮะ ถ้าเราสามารถกรณีกนกวรรณเนี่ยใช่ไหมฮะ เนื่องจากกนกวรรณมาจากโรงเรียนที่มีจำนวนห้องเยอะ ที่ห้องประชากรเหลืออยู่ เราสามารถนำแผนนี้ไปทำอะไรต่อได้ครับ ไป try out ได้ ถูกไหมฮะ อ่า เราเลือกไปทดลองใช้กับนักเรียนห้องใดห้องหนึ่งก่อน ที่ยังไม่ใช่ห้องวิจัย เพื่อที่จะดูว่าการสอนแบบเราที่เราคิดไว้นี่มันสอนได้ผลไหม มันสามารถที่จะอะไรครับ เอาไปใช้วิจัยได้จริงๆไหม กลุ่มนี้อาจารย์ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าครั้งนี้คือห้อง C ห้อง C เราเรียกมันว่าห้อง try out ครับ แต่ไม่ใช่ตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง แต่เป็นกลุ่มที่อยู่ในอะไรครับ อยู่ในประชากร เนาะดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวห้อง C เนี่ยก็จะเป็นห้อง try out ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากให้พวกเราให้ระมัดระวังนะครับ เราเราอาจหลายคนอาจจะไปเคยอ่านงานวิจัย ทางเทคโนโลยีทางการศึกษา ที่ผ่านผู้เชี่ยวชาญแล้วเขาจะนิยมไปอะไรครับ try out แบบ แบบหนึ่งต่อหนึ่ง try out แบบกลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่ อันนี้ อันนี้ของเราเป็นแผนการสอนเนาะ แผนการสอนเรามันจะสอนเป็นห้องอะครับ ทดลองใช้เป็นห้อง เราไม่สามารถนำไปใช้ทดลองแบบกลุ่มเดียว กลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่ได้นะครับ ไม่ได้ เพราะเราออกแบบการสอนเป็นห้อง นั้นเวลาเราไป try out ก็ไป try out แบบไหนครับ แบบเป็นห้องเลยก็คือห้อง ในครั้งนี้คือห้อง C แล้วเราก็ทำการแสดงว่าเราสอนสมมติว่าเรามีทั้งหมดสิบแผนถูกไหมฮะ ถ้าเรามีสิบแผนแล้วก็ สอนแผนหนึ่งแผนสองแผนสามจนครบแล้วเอาแล้วแล้วห้องห้องวิจัยทำยังไง เนื่องจากกระบวนการเรียนการสอนในหลักสูตรเนี่ยผู้เรียนผู้สอน ผู้สอนสามารถที่จะออกแบบเนื้อหานะฮะแต่ว่าให้ครบตามปีได้เนี่ยเราก็อาจจะเอาเนื้อหานี้มาเรียนทีหลังก็ได้ในห้องวิจัย นั้นหรือว่าห้องนี้อาจจะมาเรียนก่อนก็ได้นะครับดังนั้นก็ก็อะไรครับก็นำไปใช้กับห้อง C ปรับปรุงแผนและค่อยไปทำวิจัยกับห้องวิจัย อันนี้คือการ try out อะไรครับ แผน สำหรับกรณีที่เราจากนักเรียนอ่านักอะไรครับโรงเรียนที่มีนักเรียนจำนวนหลายห้องเพราะปกปกติกนกวันก็สอนห้าห้องอยู่แล้วถูกไหมครับ ถูกไหมฮะ อ่าก็สอนห้าห้องอยู่แล้วก็ควรจะไป try out แผนก่อนดังนั้นดังนั้นอันนี้คือข้อแนะนำแต่ถ้าถ้าเรามาจากโรงเรียนขนาดเล็กแล้วมีห้องเดียวอันนี้อันนี้เราอาจจะจบที่ผู้เชี่ยวชาญได้ ดังนั้นเคสแบบนี้ควรจะทดลองห้อง try out ก่อนก็คือห้องที่เหลือนะครับทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยไอแบบทดสอบเนื่องจากแบบทดสอบเราสร้างขึ้นมาเพื่อจะหาคุณภาพอยู่แล้วเมื่อมันผ่านผู้เชี่ยวชาญถูกไหมครับ ผ่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เราก็ควรนำแบบทดสอบไปหาคุณภาพกับห้องนี้ สังเกตไหมครับทำไมหาได้ก็เพราะเด็กห้องนี้เรียนจบพอดีถูกไหมครับดังนั้นเมื่อถึงคาบสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กห้อง C เมื่อสอนเสร็จแล้วครูหรือนักวิจัยก็สามารถนำแบบทดสอบที่สร้างขึ้น ไปหาคุณภาพเช่นอำนาจจำแนกหรือความเชื่อมั่นได้เลยกับห้องนี้ นั้นเวลาเราเขียนเราก็เขียนว่านำแบบทดสอบนะครับไปทดลองใช้กับนักเรียนห้อง C ที่ผ่านการเรียนเนื้อหานี้มาแล้วดังนั้นคุณภาพมันมันคุณภาพของเครื่องมือที่เป็นแบบทดสอบมันจึงเป็นการ try out กับนักเรียนห้องที่อยู่เป็นอะไรครับในประชากรเราแล้ว และถ้าจะถ้าจะ try out กับห้องอ่าพึงพอใจก็สามารถที่จะ try out กับห้องนี้ได้เลย แล้วก็ค่อยปรับปรุงแก้ไขและนำไปใช้กับห้องวิจัยจริงนี่ครับนี่คือเคสของกนกวรรณ แต่ถ้าทีนี้บางคนถามว่าอาจารย์ครับ โรงเรียนผมยังมีแค่ห้องเดียวแต่จะทำเชิงทดลอง มันก็มันก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมครับก็ก็มันก็ไม่สามารถไป try out ได้ถูกไหมครับแต่เธออาจจะลอง try out บางเนื้อหาดูเพื่อดูว่าการสอนนี้มันใช้ได้ไหมเช่นลองไป try out กับอะไรครับกับเด็กโรงเรียนอื่นดู ว่าเนื้อหานี้การบนการสอนนี้มันทำได้ไหมแต่แบบทดสอบเธอก็อะไรครับเธอก็ไป try out กับนักเรียนที่สูงขึ้นเช่นป หก อย่างนี้ต้นส่วนแบบสอบถามมันก็อาจจะจบที่อะไรครับที่ผู้เชี่ยวชาญ นี่คือการดีไซน์ที่ให้สอดคล้องกับบริบทจริงครับดังนั้นเวลาเรามาจากงานวิจัยแบบไหนเราต้องดูความความความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ทีนี้เราสังเกตไหมครับว่า วิธีแบบนี้มันจะเหมาะกับโรงเรียนขนาดใหญ่ถูกไหมฮะ แต่ถ้าใครที่มาจากอะไรครับโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วเราก็เลือกแบบเจาะจง เราก็สามารถทำได้โดยการปรับปรุงก็คือไม่มีการไป try out แล้วก็จบที่ อะไรครับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไปทดลองวิจัยเลย แล้วก็อะไรครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเช่นตั้งวัตถุประสงค์ให้เป็นเพื่อศึกษาก็พอ นี่คือนี่คือ กระบวนการที่มีความสัมพันธ์มากๆครับระหว่างตัวประชากรกลุ่มตัวอย่างและเครื่องมือ นะฮะที่อยากจะฝากพวกเราทุกคนให้ให้ไปลอง ออกแบบดูนะครับในการทำวิจัยครับ ครับ โอเค ทีนี้ช่วงนี้มีใครจะถาม